ลุงโจเป็นโรคเกาต์รูมาตอยด์ป้าน้อยเป็นโรคหอบ ลุงชอบเป็นอัมพฤกษ์เจสมนึกเป็นอัมพาตเสียอำนาจเป็นเหน็บชา เสียอาเป็นภูมิแพ้ น้องนกแลกระดูกเสื่อมน้าเชื่อมกระดูกทับเส้นน้องเพ็ญไข้ทับฤดู ป้าชูปวดกล้ามเนื้อเมื่อวัยทองฮ่าญาติพี่น้องเหล่านี้ง่อยกินใช้ยาอะไรก็รักษาไม่หายฮ่ามันทรมานจริงๆ
ซานจือ สมุนไพรจีนบำรุงสุขภาพ บรรเทาอาการปวดข้อปวดเข่า ปวดหลัง ปวดเอว ต้นเหตุของอัมพฤกษ์อัมพาตซานจือ เสริมสร้างกระดูก ลดอาการบาดเจ็บ เส้นเอ็นข้อเข่าเสื่อม และยังบำรุงสุขภาพ ซานจือ สมุนไพรจีน ทานได้ทุกเพศทุกวัย อย่าปล่อยให้อาการเจ็บปวด มาบั่นทอนความสุขของสุขภาพคุณ วันนี้อยากมีสุขภาพแข็งแรง ลดอาการเจ็บปวด สินค้าดี การันตีคุณภาพจากบวรชาแนลสมุนไพรจีนแท้ ต้องซานจือ